นิยายเรื่อง สู่อ้อมกอดของแด๊ดดี้ที่ไม่รัก คำโปรย ซาแซง เด็กชายผู้โชคร้าย เกิดมาในวันที่แม่ตายจากไป และดันมีพ่อที่ไม่รัก แก้วมารี นักธุรกิจหมื่นล้าน อกหักพังยับเยิน เลยซื้อตัวผู้ชายไซด์ไลน์มาอยู่ด้วยกันที่คอนโด แต่ก็ดันแถมเจ้าเบบี้น้อยวัยเก้าเดือนมาด้วยหนึ่งคน เรื่องย่อ เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้นในรุ่งเช้าวันหนึ่ง เปลี่ยนชีวิตของอันซาน ผู้ใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมายปลายทางไปตลอดกาล ชายหนุ่มพบว่าตัวเองมีลูกชายที่เพิ่งลืมตาขึ้นมาดูโลก ในวันที่ผู้เป็นแม่จากไปอยู่บนสวรรค์ แม้ไม่อยากจะรับตัวเด็กชายมาเลี้ยงดู เพราะตัวเองไร้งานไร้เงิน และมีชีวิตเสเพล แต่เพราะหวังในสมบัติ อันซานก็เลยรับลูกชายตัวน้อยเข้ามาอยู่ในการปกครอง แต่ต่อมาชายหนุ่มก็ได้รู้ว่า เรื่องมรดกไม่ได้มีอยู่จริง ชายหนุ่มตั้งชื่อให้ลูกชายว่า ซาแซง โดยมีความหมายในทางลบก็คือ ตัวป่วนจอมยุ่งที่คอยตามติดทำให้ชีวิตขาดอิสระ แก้วมารี นักธุรกิจสาว เจ้าของโรงแรมริมทะเล ผู้เย่อหยิ่ง เย็นชา ถูกคู่หมั้นนอกกายนอกใจ เลยประชดชีวิต ด้วยการซื้อตัวหนุ่มบาร์โฮสมาเลี้ยงดู คนสองคนที่ไม่เคยได้รู้จักกับความรักเลย กำลังจะถูกเจ้าซาแซงตัวน้อย นำความรักเข้ามาจัดวางในหัวใจ โดยไม่รู้ตัว